สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เรารีวิวนำมาฝากกันนะคะ จะเป็นตัวปากกา วี ไอ พี ของ Parker นะคะ ชื่อรุ่น Parker Sonnet Stainless Steel นะคะสำหรับหัวปากกาในคลิปนี้จะเป็นหัว Fountain Pen นะคะ ก็จะเป็นตัวหัวหมึกซึมแบบ Corange นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมกันดูว่า อ่า ตัวด้ามนะคะ ให้ชมใกล้ๆว่าตัว Parker Sonnet สิบเจ็ด นะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบไหน ลักษณะของตัวด้ามนะคะ อันนี้เป็นตัวแบบปลอกสแตนเลสทั้งด้าม ตรงนี้เป็นชื่อแบรนด์ Parker Made in France นะคะ เวลาใช้งานเราก็เปิดปลอกออกมา ตรงนี้นะคะ จะมีเขียนชื่อแบรนด์ Parker แล้วก็หัวที่ให้มานะคะ เป็นหัว M สำหรับตัวด้ามนะคะ เวลาที่เราเปิดปลอก เปิดด้านในออกมานะคะ เขาจะมีตัวลูกสูบให้นะคะ ตัวนี้เป็นที่สูบหมึก ก็จะเป็นของแบรนด์ Parker จะมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี้เวลาเราใช้หมึกนะคะ เราสามารถที่จะ ใช้เป็นหมึกหลอดแบบนี้ได้ เอ้ย หมึกขวดนะคะ เราก็ใช้วิธีการเติมน้ำหมึกได้แบบนี้ นี่ใช้หมึกขวดก็จะใช้กับตัวที่สูบที่เขาให้มานะคะ อ่า ก็สามารถสูบได้เลย คราวนี้บางท่านเนี่ยเวลาเดินทางหรือว่าชอบเอ่อความสะดวกนะคะ ก็อาจจะเอาตัวที่สูบตรงนี้ออกนะคะ แล้วใช้เป็นตัวหมึกหลอดสำเร็จแบบนี้ได้ ตัวหมึกหลอดสำเร็จเนี่ยก็จะมาเป็นแพ็กเกจกล่องแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้น เราสามารถที่จะเอาหมึกหลอดเนี่ยใส่ลงไปแทนกับตัวลูกสูบได้เลยนะคะ แล้วเราหมุนให้มันเข้าเกลียวกันนะคะ เวลาหมุนเข้าเกลียวเสร็จพอเราหมุนให้มันตรงล็อกนะคะ ตัวตรงนี้นะคะ มันจะเจาะน้ำหมึกให้มันไหลออกมาพอดี อันนี้สำหรับตัวลูกสูบนะคะ แล้วก็ลักษณะประมาณนี้ นี้เวลาเราทำเป็น เอ่อ ของขวัญพิเศษนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้ด้วย แพ็กเกจกล่องเขานะคะ ตอนนี้จะมาเป็นลักษณะกล่อง วี ไอ พี สีนี้นะคะ อ่า อ่า โอเค ก็สำหรับใครที่ อ่า กำลังตามหาปากกาหมึกซึมอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ ก็จะมีสีลักษณะตัวด้ามแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของน้ำหนักตัวด้ามกันบ้างนะคะ อันนี้จะเดี๋ยวเราใส่ ใส่ลูกสูบลงไปนะคะ โอเค ชมว่าน้ำหนักของตัวด้ามจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ สำหรับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดเก้าสี่ กรัมนะคะ ก็ถือว่าไม่หนักมากนะคะ เวลาเราเติมหมึกลงไปก็อาจจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ก็สำหรับตัว วี ไอ พี Fountain Pen นะคะ คอลเลกชันตัวนี้นะคะ Parker เขาทำออกมามีหลายสี ตัวนี้เป็นสแตนเลสสีเงินทั้งด้าม แล้วก็จะมีเงินแหนบทอง รวมไปจนถึงสี blue สี red สี black นะคะ black ก็จะมีทั้งดำเงาแล้วก็ดำด้าน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ